อียดมาก เปิดฝาหลังแล้วก็ storage อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวก่อน มันเลื่อนได้ไหม มันเลื่อน ฮึบ โอ้แค่นี้เหรอ ไม่ต้องใส่ไฟเลี้ยงด้วยเหรอ ผมว่าผมปิดฝาก่อนดีไหมPC สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า PC Building Simulator นั่นเองก็เกมนี้ คอนเซปต์เกมนี้น่าจะเป็นการแต่งคอมนะ การประกอบคอม การ building คอมนั่นเองนะ เฮ้ย เพลงเพราะมาก เพลงแบบได้ยินดังจากหูฟังเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขอไปลดเสียงเพลงก่อน เสียงเอฟเฟกต์ลงนิดนึง ใครเขาปรับเริ่มต้นให้เป็น low เนี่ยฮะ กด Ultra Full HD ไปเลย New Game เฮ้ย มันมี e-sport DLC ด้วยเหรอ แต่ว่ามันล็อกอยู่อะ e-sport ก็คือจัดงานแบบ e-sport เลยเหรอ ต้องซื้อ DLC เสริมอะไม่มีไม่มีไม่เป็นไร นั้นกด new game เข้าไป อันนี้เขาบอกselect a workshop นั่นเองก็คือเลือก workshop เฮ้ย NZXT EVGA EVGA คือสวยมากอะโอ้ เราซื้อไม่ได้นะ เขาบอกว่าจะปลดล็อกด้วยต้องการซื้อแพด DLC นั่นเอง ร้านธรรมดาแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าเพลงเพราะนะ เออ เพลงเพราะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PC Building Simulator นั่นเอง ถ้าคุณเข้ามาแล้วนะ ใน PC ของคุณเนี่ย กดไปที่อีเมลนะ โปรแกรมจะอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อป อ๋อ เนี่ยเหรอ PC ตรงนี้ใช่ไหม อุ้ย ขอสำรวจห้องคอมก่อน อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เครื่องมือ มีซิลิโคนของ Cooler Master ด้วย สปอนเซอร์หรือเปล่า USB drive เขาบอกว่าเป็น OS โปรแกรมนะในการติดตั้ง แล้วก็อันนี้คือ Foam Case อ๋อ น่าจะเป็นการทำความสะอาดนะ ใช้ได้ใช้ได้ มีกล่องเกมตลับด้วย โอ้โห เขาบอกให้มาที่ PC ของเราใช่ไหมอ๋อ นี่มีสเปคบอกด้วย คอมเครื่องนี้ราคา 290 ดอลลาร์นะ ก็ใช้ตัว Pentium G เหรอ ใครยังใช้อยู่ Pentium G โคตรกาก การ์ดจอ 970 Storage 120 กิกนะ RAM 2 กิก เขาบอกให้มาที่ Desktop เฮ้ย Desktop อันนี้เป็น Desktop ของผมเหรอเนี่ย เนี่ยคือ background wallpaper เนี่ย select wallpaper ตรงนี้ได้ เขาบอกว่า select ได้ oh my god สวยมาก เฮ้ย เขาเปลี่ยน desktop ตรงนี้ได้ เออว่ะ เจ๋งว่ะ ขอแบบ gaming gaming ได้ไหมฮะ เรามันเป็นร้านคอมใช่ไหม เราต้องแบบ gaming ไง เฮ้ย อันนี้ก็สวยดีนะเนี่ย มี shop นี่ไงที่ผมบอก มี shop เครื่องมือซอฟต์แวร์อุ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย ละเอียดละเอียด เกมละเอียด อ๋อ CPU ก็มี cooling ก็มี อันนี้น่าจะเป็น air cooler เออ เข้ามาที่เมลใช่ไหม จากทิมโบนะ 2,000เขาบอกเฮ้ยขอบคุณนะที่รับกิจการต่อจากฉันอ่ะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับค่าเช่าแล้วก็ค่าพลังงานเนี่ยที่มันมากเกินไปนะ เขามีรายได้นะ หรือว่างานที่ทำในระหว่างเดินทางไปยังรัฐอื่น เขาบอกว่าอย่าลืมนะเกี่ยวกับเรื่องความร้อนของ CPU อ่ะที่มัน overheat เนี่ย ก็คือให้เราติดแผ่นระบายความร้อนหรือว่าน่าจะเป็นซิลิโคนหรือเปล่านะ ถ้าให้เดานะ อย่าลืมด้วยนะ แล้วก็รักนะจากลุงทิม เขาชื่อทิมนี่เอง เฮ้ย เราชื่อทิมหรือเปล่า โอเค สวัสดี เขาบอกว่า เออฉันน่ะเนี่ย อยากจะอัปเกรด power supply ที่มันรองรับตัว 3080 โอ้โห ใช้การ์ดจอแรงนี่หว่า แต่ว่าฉันน่ะไม่มี cloud นะ ถ้าอยากจะไม่ลืมให้เราโน้ต cloud ไว้ที่ อ๋อ ประมาณว่าให้เราเขียนโน้ตไว้แล้วก็อัปเดตเข้าไปบน cloud ได้นั่นเอง ก็น่าจะประมาณนี้ คนนี้ลูกค้าคนแรกนี่หว่า สแกนไวรัสใช่ไหมเนี่ย สวัสดีทีม ฉันมีอะไรให้ช่วยหน่อยอ่ะ คือคอมของฉันมัน run ช้า น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นปัญหากับไวรัสหรือเปล่า ยังไงช่วยแบบให้เช็คให้หน่อย โอ้ ค่าจ้าง 100 เหรียญดอลลาร์เลยเหรอ มาส่งมาเลยครับ อ๋อ นี่เหรอ Go PC นี่ไง สแกนไวรัสใช่ไหม คลิกขวา เดินเข้ามา วางไว้ตรงนี้ เฮ้ย เสียงพัดลมดังเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นว่ามันมีเพลงอยู่ตรงนี้ อย่าบอกแล้วว่า เฮ้ย เร่งเสียงจาก PC เราได้เลยว่ะ โอ้โห เจ๋ง เข้ามาที่ PC แล้วใช่ไหม ตรงนี้ต้องการบูตเครื่องแล้วก็ remove ไวรัสออกไปนะ เปิดเครื่อง PC โอเค continue ไป กดเลข 3 ในการเชื่อมต่อ นี่ไง เครสใช่ไหม เชื่อมต่อเข้าไป เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งอู้สายตึงว่ะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ใครก็ใส่ RAM ผิดฝั่งวะเนี่ยเขาให้ใส่คู่นอกไม่ใช่เหรอ ทำไมไปใส่ชิดกับ heatsink อะ RAM มันต้องอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรวะน่ะ แล้ว storage อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต่อปลั๊กเข้ามอนิเตอร์ อันนี้คืออะไร เมาส์เหรอ แล้วก็สายไฟเลี้ยง power supply Push ก็คือการเสียบUSB drive เข้าไปที่ PC นะ จากนั้นก็ insert โปรแกรมสแกนไวรัส โดยกดไปที่เลข 1 นะ แล้วก็ insert เข้าไปในตัวเครื่อง จัดไป กดเลข 1 ในการ อ๋อ นี่ไง USB drive อ๋อ USB drive ใส่เข้าไปปั๊บเขาบอกว่าให้เราเปิดเครื่อง PC นะ โดยการคลิกที่ตัวเครื่อง แล้วก็ไปกดดูที่หน้าจอนะ ในระบบ System นั่นเอง เปิดเครื่อง กดตัว P เปิดเครื่อง เฮ้ย heatsink หมุนด้วยเหรอ อ๋อ โอ้ย คอมติดแล้ว สแกนไวรัสโดยเข้าไปที่สัญลักษณ์โอเมก้านะ อ่ะฮะ สัญลักษณ์โอเมก้า อันนี้เหรอโอเมก้า ทำไมต้องเป็นโอเมก้า S ด้วย ตั้งสแกนตี้ไวรัส อันนี้เหรอ เฮ้ย มันเลื่อนได้ด้วยว่ะ เจ๋งนะเนี่ย แต่เสียงคอม เสียงพัดลมมันดังเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย ผมต้องชักแฟลชไดรฟ์ออกก่อนหรือเปล่า ใช่ไหม remove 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 นี่แฟลชไดรฟ์ yeah เสร็จแล้วไปกดที่ คุณต้องการ reset คอมพิวเตอร์ใช่ไหม yes sir โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ คอม เปิดคอม อ๋อ นี่ไง สแกนไวรัส ต้องการ start scanning โอ้โห สแกนเร็วมาก SSD Gen 4 หรือเปล่าเนี่ย เจอไวรัสอยู่ 419 ไฟล์เลยเหรอ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการเมื่อสแกนไวรัสเสร็จแล้ว คลิกเมาส์ที่ขวา แล้วก็ยกคอมของเราเนี่ยไปวางในพื้นที่จัดส่ง โอเค คลิกที่ PC ใช่ไหม อันนี้เหรอ วางในพื้นที่จัดส่ง อ๋อ ตรงนี้ไง โอ้อันนี้คือพื้นที่จัดส่งเหรอ โหทำไมมี PC เยอะจังเลย จากนั้นให้เราเนี่ยไปเข้าไปที่เมลนะ แล้วก็กดส่งของได้เลย โอเค เมลส่งของ หมายถึงเครื่องนี้ใช่ไหม ไปที่เมล ส่งของ เฮ้ย นี่เหรอ ทำไมมัน easy ขนาดนั้น โอ้โห แป๊บเดียวได้เงินมา100 ดอลลาร์ 100 ดอลลาร์ เท่ากับวันนี้ก็คือเอา 100 ไปคูณ 31 3,100 เลยเหรอ โอ้โห เปิดร้านคอมนี่โคตรรวยเลย จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเข้าไปเดินไปที่ประตู แล้วก็คลิกเพื่อจะ back วัน หมายความว่าข้ามวันไปวันถัดไปใช่ไหม เพื่อจะรับงานใหม่ กดคลิก ถ้าเรากดมาที่ประตูเนี่ย จะเป็นการ to tomorrow นะ คือข้ามไปอีกวันหนึ่ง กดเข้าไป อ่ะ อันนี้ข้ามวันมาแล้วเหรอ วันอังคารแล้วใช่ไหมเนี่ย เร็วจังเลย แล้วไงต่อ เข้าไปที่โต๊ะคอมใช่ไหม เหมือนจะมีเสียงเมลเข้ามา อ๋อ เราได้เงินมาแล้วทุกคนเห็นปะดูข้างบน มุมบนขวามือนะ ได้เงินมา 85 ดอลนะฮะ เลเวล 1 ยังอยู่เลย นี่ตรงนี้ มีเมลเข้ามาใหม่นะ คนนี้เขาส่งคอมมา เขาบอกว่า เขาอยากจะอัปเกรดสเปคคอมเนี่ย ก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลก็คือฮาร์ดดิสก์อีก 500 กิก คุณพอจะทำให้ฉันได้ไหมนะ ขอบคุณล่วงหน้านะ ขอดู PC หน่อยว่าใช้ตัวไหน PC เป็น Pentium 4 Pentium G4 520 โอ้โห ไม่ได้แรงเลย บอกเลยช้ามาก RAM 4 กิก bus 2002 2,000 2133 โอ้โหการ์ดจอโคตรแรง แนะนำนะ ไปเปลี่ยนเป็น i3 โคตรแรงเลยเนี่ย เปลี่ยน i3 อัพ RAM 8 ใช้ได้ อัปเกรด storage ใช่ไหม เข้า shop storage นี่ไง พื้นที่จัดเก็บข้อมูลใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย EC Stone นะ 500 กิก อ๋อ เขาต้องการอันนี้ใช่ไหมต้องกดยังไงวะเนี่ย อ๋อ มันมีให้เลือกข้างล่างนี่หว่า นี่ไง add เข้าไปที่รถเข็น โห speed โคตรช้าเลย 140 เมก แล้วก็ไปที่วิวรถเข็น เวลาในการจัด จะมีเวลาในการจัดส่งนะ ก็บอกว่าถ้าคุณสั่งของเนี่ยใน delivery เนี่ย ก็คือรอในการจัดส่งในวันถัดไปเหรอ อ๋อ น่าจะประมาณนั้น continue ไป มีค่าจัดส่ง 30 เหรียญ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คเมลก่อนเผื่อมีอะไรให้สั่งอีก อ่ะ อันนี้กดรับมา PC เนี่ยจะถูกส่งมาในวันถัดไปนะ โอเค แล้วก็ให้เราไปที่ going workshop โอ้ ไม่ทันเลย ทำเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี่ย สั่งของมาแล้ว โอ้ คนนี้เขาบอกว่า สวัสดีนะ ช่วยดูกับ PC ฉันหน่อยว่ามัน running ไม่ค่อยไปเลย คือมัน run ช้านะ แล้วก็มันอาจจะสกปรกนิดนึง ให้เราอ่ะเนี่ยช่วยทำความสะอาดให้เขาได้ไหมอะไรประมาณนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือสแกนไวรัสอีกแล้วนะ แล้วก็ทำความสะอาดเครื่อง โหได้ 100 ดอลลาร์เลยเหรอ โอเค รับงาน เพลงมันดังไปไหมผมไปลดเพลงก่อน เขาบอกว่ากราฟิกการ์ดของเขาเนี่ยมันพังไปแล้วนะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นตัวเดิม ก็คือตัว 970 นะ จะพอจะทำให้เขาได้ไหมI can door ก็คือจะส่งคอมมาในเช้าของวันพรุ่งนี้นั่นเอง โห ใช้การ์ดจอต้อง 970 แต่ว่าใช้ CPU เป็น Pentium 4 520 โคตรกาก Power Supply 400 วัตต์ RAM 16 กิกใช้ได้นะ ต้องไปเช็คของในตลาดก่อนใช่ไหม Workshop Graphic Card 970 โอ้โห มีหลายแบรนด์มากเลย 960 นี่น่าจะเป็น MSI หรือเปล่า เขียวๆแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็น Gigabyte เฮ้ย เกมเขาทำละเอียดดีว่ะ ไหน 970 Gamer อันนี้หรือเปล่า นี่ไง มี XL XL น่าจะเป็นตัวแรงขึ้นมั้ยเหมือนตัว OC ปะตัว Gamer 265 ดอลเข้าไปปุ๊บ อ่ะ 2 รายการละ ค่าจัดส่งทั้งหมดรวมทั้งหมด 345 ดอลโอเค <coughs> รับงานมีของ วันนี้ที่เราต้องทำก็คือการรับงานนะ ก็กด buy สั่งของเรียบร้อย เสร็จแล้วแล้วไงต่อ แสดงว่าวันนี้ไม่มีของส่งมาใช่ไหมจากปฏิทินแล้วเขาบอกว่าของจะถูกส่งมาในวันพุธนะ โอเค วันนี้ก็ปิดร้านได้นะ ไม่มีของมาไปต่อ นี่ไงของมาส่งแล้ว เอ้าแล้ว delivery มันเข้ามาได้ยังไงวะนะ คือแบบเดินเข้ามาในร้านเลยเหรอ ของมาส่ง storage 500 กิกกับกราฟิกการ์ดรุ่นเกมเมอร์นั่นเอง วางเลยครับแวบเฮ้ยเคสเขาสวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเขาใส่ RAM อะไรแบบนั้นอีกแล้วทำไมเขาใส่ RAM คู่หน้าเขาต้องใส่คู่หลังก่อนไม่ใช่เหรอขันน็อต เฮ้ยเกมเขาละเอียด ละเอียดมาก เปิดฝาหลังแล้วก็ storage อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวก่อน มันเลื่อนได้ไหมมันเลื่อน ขอเลื่อนก่อน ดึงถาดออกมา ดึงถาดออกมาแล้วก็storage น่าจะ insert storage นี่ไง 500 กิก จัดไปใส่เข้าไปเลย ปิดถาดเลื่อน รู้สึกว่าต้องต่อสายไฟเลยวะ อันนี้ก็คือสาย SATA 3 เข้าไปที่หน้าเคสใช่ไหมเฮ้ย โอ้ยทำเนียนทำเนียน เออว่ะ เก็บงานดี สายไฟเลี้ยง สายไฟเลี้ยงต่อเข้ากับ power supply แค่นี้เองเหรอ แล้วก็ insert ตัว ฝาหลังเข้ามา ขันน็อตด้วย ขันน็อตด้วย โห easy ไหมล่ะ เสียบสายคีย์บอร์ดเข้าไป แล้วก็ใส่เมาส์ เฮ้ย เราต้องมาเสียบแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ แล้วก็สาย power supply เสร็จแล้วเปิดไฟ เปิดคอม โอ้ my goodness ผมชอบตอนที่ heatsink มันทำงานว่ะ อ๋อการ์ดจอหมุนไหมเนี่ย ไม่เห็นเลย มา เสร็จแล้วทำอะไรต่ออ่ะ เอ้า แค่นี้เองเหรอ ไม่ต้องทำอะไร ก็คือให้เรายกคอมไปที่พื้นที่ในการจัดส่ง โอ้ งานแรก ชิวๆ วางไงวะ เดี๋ยวก่อน วางเข้าไป คลิกขวา โอ้โห เครื่องของใครวะเนี่ยทำไมฝุ่นมันเยอะขนาดนี้ ต้องการจะทำการสแกนไวรัสแล้วก็ cleaning แล้วก็คือทำความสะอาดเครื่องนั่นเอง เปิดฝาเคสก่อน ก่อนจะทำความสะอาดต้องเปิดฝาก่อน ขันน็อตด้วย เฮ้ย เกมมันละเอียดมากเลยว่ะ ผมชอบ น่าจะเพลินๆเกมเนี้ย อ๋อโหกลางเลยทำไมมันสกปรกอะไรขนาดเนี้ย เดี๋ยว ทำไมใส่ RAM คู่หน้าอีกแล้วฮะ ใครเขาใส่ RAM คู่หน้ากันเขาใส่ RAM คู่หลัง ถอดก่อน นี่เขาใส่คู่หลังกัน อ๋อ ต้องแกะตรงนี้ก่อน เขาต้องใส่ช่องเว้นช่อง อันนี้เขาใส่คู่กันมันจะเปิดติดหรือเปล่าเนี่ยฮะ RAM มันก็อ่านได้4 กิกกันเลยใช่ไหม เสร็จแล้วทำความสะอาด นี่เหรอ กดได้เลยเหรอ เฮ้ย มีเสียงด้วย โอ้ my goodness ทำได้โอ้ฝุ่นเต็มเลย เป่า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 การ์ดจอ มันใหม่ขึ้นยัง ใหม่ขึ้นแล้วนี่ว่า อ๋อ โอ้โห ต้องเป่าอันนี้โคตรนานเลยว่ะ เฮ้ย เมมบอร์ดสะอาดแล้วนี่ว่ะ เป่าเคส เป่าเคส โอ้ย สะอาดแล้ว อ๋อ สะอาดเหมือนใหม่ แค่นี้เองเหรอ เสร็จแล้วก็ ทำการเสียบปลั๊ก โห แล้วต้องมาเสียบเคสทุกรอบ มา เข้ามา อ๋อ สุดยอดว่ะ นี่ อุ้ยการ์ดจอข้างล่างหมุนด้วย ผมว่าผมปิดฝาก่อนดีไหม ปิดฝา PC ปิดฝาเคส ขันน็อตก่อน เพราะคอมเราเปิดติดแล้ว ง่ายๆ นี่ขัน ลงสแกนไวรัสต้อง insert flash drive ก่อนใช่ไหม จัดไป เข้าไป ฟุ๊บ เสียบแฟลชไดรฟ์ละ สแกนไวรัส โอ้โห easy จังเลย แต่ว่าเงินเรายังลดอยู่เลยนะ <laughs> เงินเรายังลดอยู่เลย โอเค รอ ต้องทำการรีเซ็ตคอมพิวเตอร์1รอบนั่นเอง โอเค ในระหว่างนี้เราก็จะดึงแฟลชไดรฟ์ออกมา รีมูฟแฟลชไดรฟ์ แวบ แหม ถ้าเราแบบ แหม ถ้ามีโต๊ะอีกโต๊ะนึงนะ ยกคอมเครื่องนี้มาวางแล้ว เปลี่ยนเพลงก่อน ชอบจริงๆเลย ผมชอบอ่ะ การ create นี้มัน work มาก เสร็จแล้วก็สแกนไวรัส โอ้โห ง่ายๆนะ เฮ้ย เร็วมาก ก็คือ 196 ไฟล์เลยเหรอที่เสีย สแกนไวรัสเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย ง่ายไหม ฮะ วิธีการปิดคอมที่ถูกวิธีก็คือยกไปเลยนะ ยกไปเลย นี่ ถอดปลั๊กเลย <laughs> เสร็จแล้วเครื่องที่2ของวันนี้นะ อัปเกรดการ์ดจอ ต้องถอดฝาเคสอะดิใช่ไหม ไปถอดฝาเคส เฮ้ย คนนี้เคสสวยเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเป็นพวกเกมเมอร์หรือเปล่า อ๋อ ขอดูเคสหน่อยครับ คอมสวยจังเลยครับ ใส่ heatsink ตัวใหญ่อีกแล้ว แล้วก็ใส่ RAM คู่หน้าหรือเปล่าเนี่ย ใครเขาใส่ RAM คู่หน้ามาอีกแล้วนะ ฮะ ร้านไหนเขาใส่ให้ฮะ RAM เขาไม่ใส่คู่หน้ากันครับ เขาใส่คู่หลังกันนะครับ Insert RAM เข้ามาดิ Insert Memory Yes sir เขาใส่คู่หลังกันนะครับ เว้นหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ถอดการ์ดจอใช่ไหม เฮ้ยมันมีการขันน็อตด้วยว่ะผมชอบตอนขันน็อต ขันมาขันออกมา เออ การ์ดจอที่เสียแล้วถอดทิ้งนะ insert การ์ดจอใหม่อยู่ไหน graphic card อ๋อ นี่ไงเขาเขียนไว้ เป็น 970 Gamer ขายทิ้งเลยตัวนี้นะได้เงินมาอีก4ดอลแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป ฮึบ โอ้แค่นี้เหรอ ไม่ต้องใส่ไฟเลี้ยงเลยเหรอ 970 คือแบบ ตัวพัดลมเดี่ยวนี่เอง เอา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 กระตุก ใส่ปิดเข้าไปขันน็อต โอ้โห แล้วเราต้องมาเสียเวลาในการไอ้นี่อยู่นี่หว่า ต่อสายไฟเนี่ยทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ my goodness ติดแล้วทุก ทำไงต่ออ่ะ ปิดฝาหน้า ปิดฝาเคส yes sir แม่ แม่ ปิดเข้าไป เรียบร้อยเสร็จแล้วยกคอมไปส่งลูกค้า พื้นที่จะส่ง 3 เครื่องสำหรับวันนี้ โอ้โห เสร็จแล้วไปกดที่เมลนะ <coughs> โอ้ เสียงแหบเลยส่ง 3 เครื่องนะ ไป จัดส่ง อู้ได้มาตั้ง 330 ดอลลาร์ เยอะมาก อันนี้มีเมลอะไรเข้ามาแจ้งเนี่ย มีสินค้าเข้ามาใหม่เหรอ 50 Ti 1050 Ti โอ้ ตัว Editor ด้วย สแกนไวรัสและทำความสะอาด 100 ดอลลาร์ โอ้โห รวยนะเนี่ย แค่สแกนไวรัสกับทำความสะอาดได้แล้ว 3,100 ไปจัดส่ง 525 ดอลโอ้ my god โคตรเยอะ ลบเมลทิ้ง มี CPU ตัวใหม่เป็น Intel Gen 6 แล้วก็ RAM Bus 266 เข้ามานะ CPU เข้ามาใหม่เป็น i7 โอ้ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย นะ ไปแล้วทุกคน วันนี้ผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะ ต้องตัด part ก่อนนะ มันยาวแล้วไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับเกมที่ชื่อว่า PC Building Simulator นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะเจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วทุกคน